น
เขาช่วยทุกวันเลยของยายอ้อมเขาก็ช่วย
โอ้หาเงินนะเนี่ยรู้จักหาเงินนะเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลย
ได้วันละกี่ร้อย
พวกสามคนไม่ได้เรื่องเลยได้แต่ตัวนี้
เต้ได้วันละ50เหรอ
ครับผม
ฮะ ได้วันละ50เหรอ
เขาไม่ได้ให้ตังค์ให้ข้าวครับผม
ก็ให้ข้าว โอ้
บอกลุงนะ
ก็เอาข้าวไปขายไงเต้
ไม่ขายจะกิน
โอ้จะเอากิน
เอาไว้กินลุงเลยดิมันดิเฮ้ยอันหลานจะไทยข้าว
กินด้วยขายด้วยเถอะ ตังขายด้วย
พอกินโอ้ ขายหมดแล้วได้อะไรจะกินเนาะ
เออทำเป็นเว้ย นึกว่าทำไม่เป็นนะเนี่ย
อะไรของไหนอ้อม ให้ลูกลาให้ลูกลา มันออกไปนี่เรื่องอร่อยแบ๊ ไปจิ้มโทจะบอยอา ตามมาตามบุญปัวแม่เต้นช่วยเลาะต่อนอนบารอย บารอยพระเจ้าชิมลอง โอ้โหโย วันนี้ก็ไปจิ้มให้ไปอีกไปไปไป ให้แต่เขาหาโอ้ก็ไปอยู่ทำไม
โอ้วัว ใครซื้อวัวนั่น
ไปสวยจังวะวัว โอ้ตั้งสองตัววัววะ สงสัยใหญ่น้อยบอสโตโตเนี่ยคนรถเองรถเชลโล
นะรถเจลนะ
คนรถโถ
ว่าเวียเนื้อชีตารถ
มันเอื้อให้อะไร
ตั้งหน่อย10 บาท
ไม่มี
ตังเอามาตังเอามา
บอกว่าไม่มีไม่มี
เปลี่ยน
แหละไปเตะขัวนะแต่เหยียบเรือ
ไปโคกใหญ่หน่อยคือว่าใหญ่หน่อยเราจะรับนะ
เออ
โคกใหญ่หน่อยนะที่โตว่าบ้าดิ ที่อยู่ตรงนี้เราจะรับนะ โคกนี่จะโคกเราทำได้
ไป
โอ้มันยาวโอ้มันตึงทางนี้เนี่ยโอ้ก็ดังนี้ว่ะเนี่ยเนี่ยตะแคงขึ้นอย่างนี้นี่ ดูเนี่ยตั้งขึ้นอย่างนี้นี่ นี่นะตั้งขึ้น นี่เอา อย่างนี้ก็ลากไปนู่น
หมดแล้ว
แล้ววันนี้ไม่ไปเรียนเหรอเนี่ย
เขาปิดเรียน
เอาปิดเรียนเหรอ
ครูจีนาบอกปิดเรียน
ปิดกี่วัน
วันนี้ผมไปพวก เขาเรียกไป อันนั้น
ปิดวันนี้พรุ่งนี้ปิดไหม
เดียว
ปิดวันเดียว
ปิดหลายวันเดียว พรุ่งนี้ก็ปิด
พรุ่งนี้ก็ปิดอีก โอ้
คัดเลือกอะไรนะโอ๊ะคัดเลือกเด็กตอบ
นี่คัดเลือกอันนั้น คัดเลือกให้ไป แข่ง
เก่งกีฬา
ภาษาอังกฤษ
โอ้
อ๋อของ
คัดโมจะแข่งภาษาอังกฤษ
เฮ้ย พูดไม่ได้เหรอ ไม่ไปอ่ะ
อ้าว ไอ้แตงเคยพูดตั้งแต่ ป.1 นะ
ทำไมแล้ว โอก็เรียน ป.1 เหมือนกัน ทำไมไม่ ตั้งแต่เด็กเล็กเหมือนกัน ทำไมพูดไม่ได้ภาษาอังกฤษ
โอ้ย ป.2 แล้วครับ
เออ นี่ ป.2 แล้วเนี่ย
ครูเขายังไม่หัดให้ทำภาษาอังกฤษ
เขายังไม่สอนเหรอ
ทำอะไรกัน
เขายังไม่สอนเหรอภาษาอังกฤษ
ทำอะไรกันครับผม โอ้ นี่แหละข้าวเอาเลย ไปไปลงใจนัดเลย เออ